ด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางในวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ การเฝ้ารับเสด็จส่งเสด็จตามภารกิจนะครับ ไปมทบ 32 บริจาคนั้น คนละ50,000 บาทเพื่อทูลเกล้า ถวายเพื่อเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ท่านที่28ค่ะท่านค่ะแต่เรามีอยู่29ท่าน
ท่านเห็นว่าทางกองทัพประสานมา ขอ28 รายแต่
ผม คืออำเภอเมืองอำเภอเถินอำเภอแม่พริกและอำเภอแม่ทะครับ ซึ่ง
แล้วก็เต็นท์อีกประมาณ 30 เต็นท์นะครับ ประการที่ 2 ก็คือจัดเตรียมเก้าอี้ผูกนวมสีดำ300 ตัว
ก็ในส่วนที่ทางอบจบอกทางมณฑลทหารบกที่32จะรับไปดำเนินการ
ครับ ครับ ครับเทศบาลครับ เกาะคา
ค่ะเรียนท่านผู้ว่าราชการค่ะ
วันนี้จะรับประสานทางสำนักงานจังหวัดครับผมขอบคุณมากครับ
ให้จบวันนี้นะครับ ถ้าเกินนะครับ
ช่วยยก แผ่นพื้นได้ก็เป็นแผ่นดีเลยครับ สำหรับรถส่งนี้จะ โจเชียงใหม่นะและจะเดินทางมาถึง พื้นที่ เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 24 ครับก็ขอทางทหารช่วยตรวจพื้นที่
ครับ เกินได้ฮะแต่เราขอเซ็ตยอดตามที่ท่านผู้ว่าว่านะครับก็ภายในวันนี้ก็ จะชัดเจนขึ้นครับเพราะชื่ออะไรต่างๆเดี๋ยวต้องเข้าไปส่งก็ไปตรวจสอบข้างในเอง นะครับก็ยอด29เกินไปถึง31 32ก็ยิ่งดีครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
นี่ ในส่วนนี้นี่รับผิดชอบโดยโรงพยาบาลลำปางนะคะในจุดหน่วยปฐมพยาบาลและบริเวณ รอรับเสด็จที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกาะคาโรงพยาบาลเกาะคาโรงพยาบาลเสริมงามและโรงพยาบาลแม่ทะ
อำเภอเมืองได้เตรียมแล้วนะครับ คาดว่าจะ นำเงินบริจาคในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
อำเภอเมืองมีรับไปกี่คนกี่รายรายเดียว
ครับหนึ่งรายครับท่าน
เราจะเพิ่มในเรื่องของการเป็นพันก็คือเรื่องของการที่จะรณรงค์เรื่องไม่เผา ขยะเผาในช่วงนั้นด้วยครับเราจะดำเนินการต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ งั้นก็เอาให้แน่นอนเลยอย่างนั้น นะ
ฝ่ายจัดการที่ไว้แล้วนะครับก็ที่รวบรวมกันไว้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมารับ ก็ไม่ต้องโอนกันก็จะไปโดน
เพราะกลัวว่า พระจะไม่พอนะคะเดี๋ยวจะไม่พอทีนี้ถ้าเป็น28
ทาง ปลัดจังหวัด
ครับ
หมดไปแล้ว550 กล่องนะคะแล้วก็มีโรงทานสำหรับผู้เข้าร่วมงานประมาณ10โรงทานด้วยกันนะคะส่วนในเรื่องของการประดับธงนี่ขณะนี้ได้ติดตั้งแล้วก็ประดับเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ทีนี้ทางเขลางเขารับ